สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 18 กันยายน 2024 จากเหตุการณ์ที่ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีคลังอาวุธของกองทัพรัสเซีย ในตเวียประเทศรัสเซียในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 18 กันยายน 2024 ล่าสุดมีการรายงานว่าคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียแห่งนี้ มีการเก็บ ballistic missile ที่เกาหลีเหนือส่งให้กับรัสเซียครับ รวมทั้ง missile ที่มีชื่อว่าต็อกกายู และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่น S-300 และ S-400 ครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้รายงานว่า กองทัพยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่กว่า 100 ลำเข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในรัสเซียหลายพื้นที่ ปราฟดาเกรัชเชนโกแหล่งข่าวของยูเครนได้รายงานว่า ตามการรายงานเบื้องต้นทางการรัสเซียได้ออกมาประกาศว่าสามารถยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้จำนวน 54 ลำ ในภูมิภาคเบรียงส์นั้นรัสเซียสามารถยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้จำนวน 16 ลำ ไม่มีใครได้รับผลกระทบหรือได้รับบาดเจ็บ ในสโมเลนสก์นั้นมีรายงานว่ามีอากาศยานไร้คนขับของยูเครนพุ่งทะยานเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวจำนวน 7 ลำ 1 ลำร่วงหล่นบนท้องถนน ในพื้นที่เยลนา และมีรายงานว่ามีอากาศยานไร้คนขับได้พุ่งทะยานเหนือน่านฟ้าโรสลาฟ ไม่มีการรายงานถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว และอากาศยานไร้คนขับ1ลำได้พุ่งทะยานไปเหนือน่านฟ้าออริออลไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว ส่วนในแคว้นคุชหน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียสามารถยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับได้จำนวน 27 ลำ รวมทั้งมิสไซล์ด้วยจำนวน 2 ลูก แอดมินคิดว่าการที่ยูเครนจะปล่อยโดรนเข้าไปยังรัสเซียนั้นถ้าบินผ่านแคว้นคุชประเทศรัสเซีย หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียที่นั่นก็คงจะทำการยิงสกัดกั้นมากกว่าพื้นที่อื่นๆครับเพราะว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นด่านหน้าก็ว่าได้ก็คือคุชรัสเซีย และมีรายงานด้วยว่าอากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังเมืองเบลโกรดจำนวน 3 ลำ ไม่มีรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้น และสุดท้ายท้ายที่สุดนั่นก็คือที่ตเวียครับ อากาศยานไร้คนขับได้พุ่งทะยานเข้าใส่คลังอาวุธของกองทัพรัสเซียที่หมู่บ้านโตโรเปส ส่วนในพื้นที่ยาโรสลาฟนั้นมีรายงานว่าโกดังที่เก็บพลังงานและน้ำมันหล่อลื่น เกิดไฟลุกไหม้ ไม่มีการรายงานรายละเอียดที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ดังกล่าว สำหรับเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตี คลังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซียในตเวียนั้น ตามการรายงานได้ระบุว่ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 01:00 นของวันนี้ครับ 18 กันยายน 2024 มีโดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าว ชาวบ้านในท้องถิ่นสามารถบันทึกคลิปภาพระหว่างที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานไปที่นั่นได้ และมันก็พุ่งตรงไปยังคลังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซียอย่างแม่นยำ หลังจากนั้นมันก็เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่อง จนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นได้ประกาศอพยพประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุ ให้ออกไปอยู่ที่อื่นก่อนเพื่อความปลอดภัย เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งมาจนถึงช่วง สายๆของวันนี้ครับ ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บันทึกคลิปภาพ ในขณะที่คลังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซียแห่งนี้เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่อง มีกลุ่มควันสีขาวสีเทาสีดำพวยพุ่งขึ้นมา ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าหลังจากที่อากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่คลังอาวุธของกองทัพรัสเซียในโตโรเปส ไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนภัยการถูกโจมตีทางอากาศใดๆแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่โตโรเปสในตเวีย ตามการรายงานได้ระบุว่าคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 107 ของกองทัพรัสเซียที่นี่มีหน่วยทหารของกองทัพรัสเซียหน่วยที่ 54169 หน่วยทหารของกองทัพรัสเซียหน่วยนี้เคยถูกโดรนเข้าทำการโจมตีมาแล้ว 2 ครั้งในปีนี้ครับปี 2024 คือในช่วงเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายน 2024 ที่ผ่านมา และล่าสุดถูกโจมตีในเช้ามืดของวันนี้ครับ 18 กันยายน 2024 คลังอาวุธแห่งนี้กองทัพรัสเซียได้เก็บอาวุธเก็บมิสไซล์หลายรุ่นครับ มีทั้ง มิสไซล์สำหรับชุดยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องแกรด ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-300 S-400 และบอลลิสติกมิสไซล์ อิสคลันเดอร์มิสไซล์ และที่นี่กองทัพรัสเซียยังได้เริ่มต้นในการสะสมบอลลิสติกมิสไซล์ รุ่น KN-23 ของเกาหลีเหนือด้วย จะสังเกตเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียได้มีการสะสมมิสไซล์บอลลิสติกมิสไซล์ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-300 S-400 และเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง แกรด มีการสะสม มิสไซล์หลายรุ่นในหลายพื้นที่ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าในโวโรเนสนั้น กองทัพยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีคลังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซียในโวโรเนส ซึ่งในตอนนั้นรัสเซียได้รายงานว่าสามารถยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้แต่ว่า ชิ้นส่วนของโดรนนั้นได้ร่วงหล่นใส่บริเวณใกล้ๆกับคลังเก็บอาวุธทำให้เกิดไฟลุกไหม้และมันก็ลุกลามไปจนถึงวัตถุระเบิดจากนั้นก็ทำให้เกิดการระเบิด ส่งผลให้ มิสไซล์และลูกระเบิดรุ่นต่างๆของกองทัพรัสเซียที่อยู่ในคลังแห่งนั้นเกิดการระเบิดได้รับความเสียหายอย่างหนัก หนึ่งในนั้นคือ บอลลิสติกมิสไซล์จากเกาหลีเหนือครับในวันนั้น อาวุธชนิดต่างๆของกองทัพรัสเซียที่มีจำนวนประมาณ 5,000 ตัน ก็เกิดการระเบิด สำหรับในพื้นที่หมู่บ้านโตโรเปสคลังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซีย ถูกอากาศยานไร้คนขับของยูเครนหรือที่เรียกกันว่าโดรนเข้าทำการโจมตี จำนวน 18 ลำหลังจากเกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนายอีกอร์รูเดนยา ได้มีการประกาศให้อพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย และในวันนี้โรงเรียนอนุบาลและโรงเรียนทั่วไปได้มีการประกาศหยุดการเรียน สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ ในโซเชียลเน็ตเวิร์กชาวบ้านในท้องถิ่นได้มีการพูดคุยกันว่า เหตุการณ์ที่อากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่คลังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซียในโตโรเปสนั้น ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆให้ประชาชนได้รับทราบว่า กำลังจะมีอันตรายเกิดขึ้นจากอากาศยานไร้คนขับเข้าทำการโจมตี ถ้าในยูเครนก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศครับแจ้งเตือนให้รู้ว่า กำลังมีการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ยูเครน ส่วนในเบลกรด และในคูชรัสเซียนั้น ก็มีการแจ้งเตือนภัยทางอากาศให้ชาวบ้านได้รับรู้ครับเพื่อที่จะหาที่หลบภัย แต่ในโตโรเปสในเตเวียนั้นไม่มีการแจ้งเตือนใดๆสำหรับแอดมินคิดว่าก็มีความเป็นไปได้ครับที่ ไม่มีระบบเตือนภัยทางอากาศในพื้นที่ดังกล่าว และก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันครับ อาจจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศตามที่ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์เข้ามาว่าเจ้าหน้าที่ของรัสเซียอาจจะลืมเสียบปลั๊ก สำหรับแอดมินคิดว่าก็มีความเป็นไปได้ครับถึงแม้ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือสัญญาณเตือนภัยทางอากาศ ต้องการไฟฟ้าหล่อเลี้ยงระบบ แต่ถ้าทหารประจำการระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการเปิดสัญญาณแจ้งเตือนภัย นอนหลับอันนี้ก็คาดว่าก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่จะไม่มีการแจ้งเตือนภัยทางอากาศ ในกรณีที่ถ้ายังคงต้องใช้คนในการเปิดปิดสัญญาณเตือนภัยทางอากาศ แต่ถ้าเป็นระบบอัตโนมัติก็คงจะมีแน่นอนครับสัญญาณเตือนภัยทางอากาศ การที่อากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่โกดังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ แน่นอนครับ ภาพถ่ายจากนาซาเปิดเผยให้เห็นถึงจุดที่มีพลังงานความร้อนเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นบริเวณคลังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซียในโตโรเปสครับมันกระจัดกระจายอยู่ใกล้ๆกัน แสดงว่าคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียไม่ได้ถูกโจมตีเพียงแค่โกดังเดียวหรือว่าคลังเดียวครับ คงจะถูกโจมตีหลายคลังด้วยกันในพื้นที่ใกล้ๆกันตามคลิปภาพที่ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บันทึกเอาไว้ จะสังเกตเห็นได้ว่ากลุ่มควันสีขาวสีเทาสีดำพวยพุ่งขึ้นมา แต่ละจุดก็อยู่ไม่ห่างกันครับ สิ่งนี้อาจจะทำให้พอจะสรุปได้ว่า ไม่ใช่เพียงแค่โกดังเดียว ที่ถูกโดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าใส่ แต่ว่ามีหลายโกดัง จากแผนภาพนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า มีจุดที่แสดงให้เห็นถึงมีคลื่นพลังงานความร้อนเกิดขึ้นมากกว่า 20 จุดครับ การเข้าโจมตีคลังอาวุธในพื้นที่ลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเป็นภารกิจของกองทัพยูเครนต่อไปครับ เพื่อเป็นการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียในการโจมตียูเครน ในช่วงนี้จากการที่เซอร์เกย์ ซอยกูเจ้าหน้าที่ระดับสูง ในด้านฝ่ายความมั่นคงของรัสเซียได้เดินทางไปเยือนเกาหลีเหนือ ไปเยือนซีเรีย ไปเยือนอิหร่าน ก็คงจะมีการเจรจาพูดคุยกันเกี่ยวข้องกับการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารด้วย เพื่อเป็นการเสริมความมั่นคงระหว่างประเทศพันธมิตร สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนั้นก็คือ ballistic missile จากเกาหลีเหนือที่รัสเซียได้เริ่มสะสมไว้ในคลังสำรองต่างๆแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ
Ой, дом наш стоит. Все, Олег, слушай, там вот что вот это вот?
Арсенал. Ебать.